ไทยไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจไทยไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้ไทยไทยตู้ฟักจะให้ได้หมดงานเล็กงานใหญ่ไทยไทยตู้ฟักรับรองราคาโดนใจไทยไทยตู้ฟักเราบริการด้วยใจไทยไทยตู้ฟักจะออกจะตกจะเหนือจะใต้ไทย
ครับ สวัสดีครับ ผมจางซือผิงตู้ฟักไข่ตาไทยๆครับตัวนี้เป็นรุ่น stc3028 ซึ่งเป็นรุ่นจัดโปรอยู่นะครับ ใครอยากต้องการของคุณภาพดีนะฮะ มาตรฐานของตาไทยๆเนี่ยรีบซื้อได้นะครับผม ซึ่งเป็นตัวเนี้ย ค่อนข้างที่ลดประมาณเกือบ 20% test เรียบร้อยผ่านหมดแล้วครับ ทุกอย่างนะครับอุณหภูมิได้ความชื้นดันถึงนะครับ แล้วก็ทุกอย่างกับไข่หมดนะครับ ก่อนส่งนะครับ มาดูอุณหภูมิกันดีกว่านะครับผมนะฮะ นะครับตู้ฟักไข่ตาไทยๆเนี่ยการันตีเรื่องอุณหภูมินะฮะแต่ละชั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เกิน 0.3 องศานะครับนะฮะ ชั้นบนสุดที่เรา test ก่อนส่ง 37.7 นะฮะข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็อยู่ที่ 37.5 ครับผมนะฮะข้างบน 37.6 นะครับผมซึ่งผมการันตีนะฮะว่าของตาไทยๆเนี่ย อุณหภูมิการทำอุณหภูมิเสถียรทุกชั้นนะฮะบวกลบไม่เกิน 0.3 นะครับผมซึ่งจริงๆนะมาตรฐานที่ใช้อ่ะค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับก็การทำความชื้นนะฮะก็จะเป็นแบบกล่องอยู่ข้างหลังครับผม นะครับ เป็นกล่องแบบนี้การเติมน้ำก็ง่ายๆฮะมีรูให้เติมนะครับผมทั้งหมดแล้วก็มีเส้นนะฮะ บอกนะครับผมว่าการทำความชื้นน้ำลดสูงสุดเท่าไหร่ต่ำสุดเท่าไหร่นะครับใช้งานง่ายครับไม่ยากนะครับการประกอบก็ตามนี้นะครับผมนะครับ โอเคใครสนใจนะฮะก็ ติดต่อสอบถามได้นะฮะคือเน้นว่าคำว่ามาตรฐานคืออุณหภูมิแต่ละชั้นเนี่ยเสถียรแน่นอนนะฮะนิ่งนะครับไม่สวิงโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตู้นี้ครับตู้นี้โทษครับตู้นี้รุ่น5 252 ฟองนะครับราคาประมาณ 6,500 นะฮะตัวนี้นะครับทำความชื้นนะครับฟักได้ทุกชนิดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตู้นั้นกัน นะครับมาดูตู้นี้นะครับตู้นี้รุ่น336 ฟองนะครับตัวนี้จัดโปรนะครับอยู่ที่ รู้สึกว่าอยู่ที่ 7,900 นะครับจากราคา10,000 กว่าบาทนะครับเรามาดูกันนะฮะ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ตอนนี้กำลังจัดส่งนะครับผมทุกอย่างทุกตู้เนี่ยคือผมพร้อมที่จะจัดส่งทั้งความชื้นอุณหภูมิครบนะฮะกับไข่แน่นอน เรียบร้อยคือเราเทสตั้งแต่9 โมงเช้านะครับตอนนี้เรา กำลังจะแพ็คนะครับผมมาดูกันครับ นะฮะ นะครับ ตัวเนี้ยนะครับเป็นรุ่น336 ฟองนะครับทำความชื้นโดยการพ่นหมอกนะฮะดูดเข้านี่นะครับผมอุณหภูมิด้านบน 37.4 ข้างล่าง 37.5 นะครับ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมการันตีเลยตู้ฟักไข่ตาไทยเนี่ย อุณหภูมิเสถียรแน่นอนนะครับ คือผมได้บอกว่าตู้ทุกชนิดเนี่ยใครสามารถประกอบได้ แต่อยากให้ลองเช็คถ้าคุณมีตู้อยู่นะครับ เช็คอุณหภูมินะฮะเอาตัววัดที่มาตรฐานเช็คแต่ละชั้นด้านบนด้านล่างนะครับ ว่าอุณหภูมิจะมีกันเยอะไหมห่างกันเยอะไหม พูดง่ายๆว่าถ้าอยู่ใน 37ถึง38 องศาสามารถฟักได้นะครับผม ใครสนใจตอนนี้นะฮะมีจัดโปรถึงสิ้นปีนะครับผมนะฮะ จัดโปรถึงสิ้นปีตัวนี้อยู่ที่ 7,900 นะครับ การสั่งซื้อนะครับ การสั่งซื้อเนี่ยมี 2 เงื่อนไขนะฮะเงื่อนไขแรกเก็บเงินปลายทาง ถ้าลูกค้าสนใจสั่งซื้อเนี่ยยืนยันออเดอร์ก็คือ โอนเงินมัดจำ500 บาทที่เหลือจัดเก็บปลายทางพร้อมค่าจัดส่งนะครับผม ส่วนถ้าลูกค้าที่โอนเงินเลย ผมจัดส่งให้ฟรีนะครับ2เงื่อนไข ถ้าลูกค้า สะดวกตรงไหนก็จัดตามนั้นครับผมการันตีนะฮะอุณหภูมินะครับ ของเราทำความชื้นกับไข่ทุกอย่าง เทสก่อนส่งนะครับผมโอเคขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับ